บ่ว่าสิทานก็ทานโดยบ่หวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันในผลของทานบ่ได้สั่งสมความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นใดๆทั้งสิ้น อย่าไปทานอย่างเปรตอย่าไปทานอย่างผีทานด้วยความโลภ เอิ้นว่าทานอย่างเปรตทานเพราะว่าอยากได้นั่นอยากเป็นนี่ทานไปขอไป เออจั่งซั้น ทานด้วยความโกรธก็มีทานด้วยความหลงก็มีหลงคุมหมู่ไว้หมดอยู่แล้วล่ะ เออ บางที่พระดีก็มีแต่ว่าให้ทานด้วยความโกรธนะมี แล้ว มันมีหลายโพดในตำรานั่นนะ เออ มีหลายทานด้วยความโกรธก็มีด้วยความ บ่พอใจคือรำคาญสูน บอกไล่หนีแล้วสองเทื่อสามเทื่อก็บ่หนีเฮ้ยเอา ไปทิ่มให้จั่งซี้ก็มี และ เกิดมาก็หน้าตา บ่ดีหน้าตาบูดเบี้ยว หน้าตาพึ่งๆกึ่งฟึ่งอยู่ ขี้ร้าย จั่งซั้นแหละมีเบิดนั่นน่ะทานด้วยความโกรธ หลายอย่างแต่ว่าเราบ่ได้ทานเอาหยังบัดนี้ บ่หวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันในเพราะมุ่งทางตรงอย่างเดียว คือทานตัดความเห็นแก่ตัว คนเฮาถ้าบ่มีความอยากได้แล้วจิตบ่ผูกพันกับใดทั้งสิ้น ความคิดของเฮาไหม เออภาพสัญญาต่างๆบ่ได้ไปว่า ทานนี่เพื่อจะให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแบบนี้แบบนี้มีรถแบบนี้มีบ้านแบบนี้มีทองคำแบบนี้นี่ไหม เออทานตรงอย่างเดียวตัดความเห็นแก่ตัว เพราะว่ามันมีตัวกูมันจึงมีตัวมึง มันจึงมีกูมันจึงมีมึง เมื่อมีกูมีมึงแล้วมันก็มีหมู่มีพวกไหลไปเป็นพรรคเป็นพวกไปได้บัดนี้ เออเพื่อเข้าข้างความเห็นแก่ตนของตน นั่นแหละ ว่าเฮาบ่เอา อย่าแวะข้างทาง